ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Lego Batman อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในถ้ำค้างคาวนะครับนี่ มา เห็นนะ สวัสดีอาเฟเป็นไงบ้าง สบายดีบอ <laughs> มีโรบินกับแบ็คเกิลนะครับ นี่แบ็คเกิลมา อันนี้ลงลิฟต์นะครับลิฟต์ อ้าวโรบินหายอ้าวโรบินหาย อันนี้เราก็อยู่ด่านของโจ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายนะครับ นี่ด่านสุดท้ายแล้ว ไปหาโจ๊กเกอร์กัน โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นี่ไงกดเข้าไปนี่ story นี่เครื่องบินปั๊บปุ๊บนี่ไปแล้ว นี่ไงเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ สตาร์ท อ๋อ อันนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์นะครับนี่อยู่ที่ตึกนี้ โอ้ฟ้าผ่าฟ้าแลบ นี่ไงลูกน้องมัน นี่ อ๋อโจ๊กเกอร์อยู่ข้างในนั่นโอเค เฮ้ยมีปืนเฮ้ยโลโลโลเฮ้ยโรบินหลบเว้ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโรบินหลบไม่ทัน อันนี้ก็ยิงโอ้โหอันนี้ก็ยิงจังไอ้เหี้ย อันนี้ก็แดกไอติม ไม่มีกระสุนเนาะลุยไป กัน <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่เก็บของอันนี้เก็บของครับนี่เก็บของ อันนี้เป็นดอกไม้ด้วย อันนี้กำลังต่อเลโก้นะครับปั๊บโอเคเรียบร้อย เฮ้ยมีโจรกระชากกระเป๋าเว้ยกระชากกระเป๋า โอเคคุณปลอดภัยแล้ว เยี่ยม จื๊บนี่กระโดดนี่ กดสีแดง นี่เก็บกล่องแบทแมนได้แล้ว นี่ป่าดาวกระจายนี่ป่าดาวกระจาย อย่าเคเก็บเงินเก็บเงิน ด้วยแล้วทีนี้ด้วย เป็นพวกโจรเลย มึงปืนแต่กูมี มีดด้วยมีดาวกระจายเว้ยนี่ไม่กลัวไม่กลัว มันมาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นตึกยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวผมต้องหาทางเข้าให้ได้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับไม่มีแล้ว ในข้างล่างมีอะไรเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มีอันนี้มีดนตรีด้วย มีเปียโนด้วย โอเคครับ ไม่น่าจะมีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาต้องไปต่อครับ โจ๊กเกอร์ก็ด้วยคนสุดท้ายครับนี่ ยิงปืนนี่เอาฆ่าตัวตายเอาไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้หัวเราะ โอเคทำงานได้ดีมากเพื่อน โอเค โอ้บินไปแล้วนี่มีโลโก้ของค้างคาวด้วย โอ้โหโชว์โหโชว์เท่เลยครับแบทแมนนี่ โอ้ แล้วอันนี้ก็ cutscene ของอันนี้ cutscene ตอนจบนะครับ อ๋ออันนี้ใช้เชือกสปริงครับนี่โอ้โห ดึงไป โจ๊กเกอร์ก็อยู่นั่น โหยืนอย่างเท่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมีสัญลักษณ์ โลโก้นะครับนี่แบทแมนครับ โอ้โหโรบินโดนแอะเลย <laughs> ในตาเราบ้างนี่โอ้อย่างเท่นี่โชว์หน้าอกค้างคาวนะครับนี่ เย่ โอ้โหเล่นจะสนุกมากเลยครับท่านผู้ชมนี่เกมนี้ดีมากเลยครับ ลองไปหาเล่นดูกันได้นะครับลองไปดาวน์โหลดได้นะครับ